กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้อง FC สหายคนเมือง ตี้เข้ามารับชมหมดสุโขสุคนนะครับ มื้อนี้มาเจอกับผมเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ช่องสหายคนเมือง channel นะครับ วันนี้เฮาก็อยู่ตี้แม่น้ำวังนะครับ เป็นแม่น้ำตี้ว่าไหลผ่านจังหวัดลำปางนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เฮาก็อยู่ตี้เขื่อนยางนะครับ ในใจกลางเมืองลำปางนะครับ ตรงนี้ครับ เขื่อนยางครับ ตรงหน้าเฮานี่นะครับ ตี้เปิ้นยังฮู้จักกั๋นในลูกจิ๊นเขือง ลูกจิ๊นเขืองเขื่อนยางนะครับ แต่ก่อนไม้ละบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเต้าใดบ่ฮู้นะครับ น่าจะขึ้น 2 บาท 3 บาทครับ ประมาณครับ นี่เฮาก็อันมาอยู่ด้านข้างนะครับ นี่เรือไปนะครับ นี่ครับ แม่น้ำวัง ตอนนี้แม่น้ำวังสถานการณ์วันที่ 10 วันที่ 10 พฤษภา 2566 นะครับ อันนี้น้ำก็แห้งขอดอยู่เหมือนกันนะครับ เปิ้นได้สร้างฝายอันเปิดได้นะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็เก็บน้ำไว้ใจ๊ยามแล้งนะครับ ถามว่าแล้งหรือเปล่าครับ ปีนี้ ปีนี้ถือว่าฝนยังบ่มานะครับ ฝนมาแค่วันนั้น ของวันที่ 8 นะครับ มาพายุฤดูร้อนมาแค่วันเดียวนะครับ 2-3 วันนี้มาก็อุณหภูมิก็พุ่งขึ้นไป 45 องศานะครับ จังหวัดลำปางนะครับ 44 45 องศานะครับ วันนี้ครับ ฮ้อนมากนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป๋นอันสนามเด็กเล่นนะครับ เปิ้นจะมีตลาดพระนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ตรงข้ามนี่นะครับ ตลาดนัดส่องพระนะครับ เซียนพระ หยังก็เปิ้นเอาพระมาหื้อบูชาหื้อเจ้านะครับ ตรงด้านข้ามนะครับ อันนี้เปิ้นก็สนามเด็กเล่นเปิ้นเพิ่งก่อสร้างนะครับ ยังบ่สำเร็จ ยังบ่เสร็จเตื้อนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มัน พอน้ำแห้งขอดอะ ก็จะมีวัวมีหยังนะครับ ลงไปกิ๋นหญ้ากิ๋นหยังในแม่น้ำนะครับ เราจะซูมให้ดูนะครับ ครับ วัวก็ลงไปกิ๋นหญ้ากิ๋นหยังครับ หญ้ามันในน้ำนี่มันเขียวมากนะครับ นี่ก็เป๋นตางอันคลองนะครับ น้ำคลองไหลมาจบตี้แม่น้ำวังเนี่ยนะครับ นี่เป๋นคลอง คลองน้อยๆ นะครับ บ่ได้เป๋นแม่น้ำใหญ่นะครับ มันจะมีแม่น้ำใหญ่ตี้ว่าไหลมาจากแจ้ซ้อนนะครับ อำเภอเมืองปานนะครับ แม่น้ำตุ๋ยนะครับ มันจะอยู่ตรงตี้บ้านสบตุ๋ยนะครับ แม่น้ำตุ๋ยนะครับ บ้านตี้ไหลผ่านหน้าหมู่บ้านเฮานะครับ บ้านเอื้อมนะครับ ก็จะมาสู่แม่น้ำใหญ่ แม่น้ำวังตรงนี้นะครับ นี่คือแม่น้ำวังนะครับ แม่น้ำวังก็เป๋นแม่น้ำในอันดับ 4 ครับ ของภาคเหนือนะครับ แม่น้ำตี้ใหญ่ตี้ยาวตี้สุดก็คือแม่น้ำน่านนะครับ ปิง วัง ยม น่านครับ แม่น้ำน่าน แม่น้ำปิง แม่น้ำยมนะครับ แม่น้ำวังนะครับ แม่น้ำวังเป๋นอันดับ 4 นะครับ เป๋นแม่น้ำตี้ว่าไหลผ่านในแค่ตั๋วจังหวัดลำปางแค่นั้นนะครับ จากอำเภอวังเหนือเถิงอำเภอแม่พริก หรือว่าเถินนั่นนะครับ ลงไปจบตี้แม่น้ำปิง แม่น้ำหยังฮู้ปู้นนะครับ ไปเถิงปากน้ำโพ ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ไหลเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆ หื้อป้อแม่ปี้น้อง FC ได้หายคิดถึงนะครับ ช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปหยังก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับแม่น้ำวังนี่ครับ หื้อป้อแม่ปี้น้องตี้ว่าอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศ ได้หายคิดถึงบ้านนะครับ ตี้คนตี้ลำปางไปทำงานตี้ไก๋ตี้ใก้นะครับ หรือว่าคนตี้บ่เกยมาแอ่วลำปางนะครับ นี่ครับ นี่เป๋นวิถีของชีวิตชาวบ้านครับ ลำปางครับ ก็ยังมีคนหาป๋าครับ ตกป๋า ตอดแหครับ โอเคครับ จะได้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ